เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาอยู่กับ Dokkan Battle ฝั่ง เจ พี กันบ้างนะครับผมซึ่ง เจ พี ตอนนี้เนี่ยก็ได้ตัดสินใจทำสิ่งเดียวกับปีที่แล้วนั่นคือ ปล่อยสาวๆนะครับ ออกมาในช่วงก่อนที่จะถึง Worldwide Download Celebration นะครับผมซึ่งปีที่แล้วก็เป็นรันจิกับ Oceanus ปีนี้ก็เป็นมาการิต้านะครับกับคาเวนะครับน่าใช่นะมาการิต้าใช่ไหมตัวนี้นะครับแล้วก็น้องคาเวนะฮะซึ่งเอาจริงผมแทบจะจำบทบาทเธอในแอนิเมชันไม่ได้เลยนะครับ <laughs> คือคือคือมันตัวตนมันเจือจางเบาบางมากในความคิดของผมนะ เพราะฉะนั้นผมคงนึกไม่ออกว่ามันท่าไม้ตายมันเหมือนหรือไม่เหมือนในแอนิเมชัน Dragon Ball Super ขนาดไหนนะครับ แต่เราจะมาดูท่าไม้ตายเธอก่อนแล้วกันนะครับ ไหนๆก็เป็น สอง ตัวใหม่ สอง ตัว มาการิตาน่ารักนะครับ twin tail เหมือนบูเหมือนบูเหมือนบีเดลเออบีเดล twin tail เหมือนกัน นี่ก็ twin tail <coughs> คาเวอืม clean อยู่นะฮะพุ่งเสียบหอก <laughs> จำไม่ค่อยได้จริงว่ะจำบทบาทไม่ค่อยไม่ได้อยู่ในความคิดเลย เอาค้อนมาทุบ โอเค มีแค่นี้นะครับ สั้นๆ ไม่มีอะไรมาก มาการิต้านี่คล้ายๆบาดอสเลยนะท่าคล้ายๆกันแบบเดียวกันเลยครับ แต่น่ารักนะครับ twin tail ดูสาวแบบค่อนข้างจะแบบ fierce fierce ดูตัวเล็กด้วยนะครับสเปคที่น่าสนใจมากนะครับแบบนี้นะฮะสองตัวก็ออกมาใหม่นะครับ พร้อมกับเหล่าแก๊ง EZA พร้อมกับมาจินเบจิต้า EZA ด้วยนะฮะซึ่งในเวลาที่ผมทำคลิปนี้ก็เหลือแค่ สอง ชั่วโมงก็จะเข้าทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์ เจ พี แล้วนะ เรามาดูความสามารถของแต่ละตัวดีกว่านะครับ มาเริ่มกันที่มาจินเบจิต้าก่อนเลยนะครับ ผมเป็นผู้นำ เอ จี แอล Type คีสี่แล้วก็ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าแบบเดียวกันกับ Strength Broly แบบอินโกฮังนะครับผมซึ่งเดิมก็จะนำแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่คีสี่ก็ถือว่าดีมากนะ ร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้าไม้ตาย Final Impact สิบสอง คีนะครับ Raise Attack และตี Mega Colossal นะครับ แล้วก็ Medium Chance ในการ stun ซึ่งก็ต่างจากของเดิมคือของเดิมเนี่ยจะเป็นไม่มีการเพิ่ม Attack ในส่วนของการยิงไม้ตายนะครับ ในการเพิ่มตรงนี้ก็จะทำได้ดีนะ แล้วเอกลักษณ์ของมาจินเบจิต้าก็ยังเหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือเป็นตัวที่ยิง สิบสอง ขีได้แรงกว่า สิบแปด ขีนะครับ เก็บแค่แบบถ้าไม้ตายเล็กก็พอแล้วยิงโป้งโคตรแรงครับ ของเดิมๆนี่คือยิงประมาณ หก ล้านกว่าแล้วนะ ของใหม่นี่มี Raise Attack ตรงนี้นะ ก็น่าจะแรงขึ้นกว่าเดิมอีก พอสมควรเลยนะ Final Explosion นะครับผมอันนี้เป็นท่าใหญ่นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเหมือนกันนะครับในการตีหมู่นะครับระดับ Colossal Damage แล้วก็โอกาสปานกลางในการ stun ศัตรูนะเมื่อก่อนเคยแบบเอาไป มาจินเบจิต้าเนี่ยไป nuke ผ่าน Super Battle Road สมัยก่อนเลยนะครับจำได้นะผ่านโคตรเร็วด้วยนะ คือแบบกดลูกแก้วเปลี่ยนสีมาจินเบจิต้าระเบิดบุ้ม stun ตายทั้งแก๊งอะไรอย่างนี้นะก็คือแรงอยู่แล้วนะ อันนี้ก็ของใหม่ก็น่าจะแรงเหมือนกันนะฮะ ในส่วนของ Passive Skill มี Defense เพิ่มมาให้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งของเดิมไม่มีนะครับ ของเดิมนี้สั้นมากนะครับแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ยิงไม้ตายนะครับ ซึ่งมันก็คือโคตรแรงนะ แล้วอันนี้นะครับก็จะมี Defense ตั้งต้นมาให้ด้วยนั่นเองนะครับผม โอ้โห สุดยอดมากๆนะฮะ ถ้าคียี่สิบสี่ Multiplier สองร้อยเปอร์เซ็นต์สุดโหดมากเลยนะ ดั้งเดิมนี่คือแบบโหดๆอยู่แล้วนะครับ Multiplier สูงมากนะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะ เอส เอ Multiplier สามสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้คือสำหรับยิงอ่า Super Attack นะฮะ ในส่วนของ passive อื่นๆอีกนะครับ Attack ตั้งต้นอีก หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อยิงไม้ตายแรงกว่าเดิมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย แล้วมี Defense ให้ด้วยดีมากๆนะครับ Stat แอล อาร์ Defense หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ไม่เบานะ และมี Passive คีสองลด damage ที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ว้าว เมื่อมีเพื่อนที่ชื่อบูมาอยู่ในทีมบูมานะฮะ โอเค คีสองและ Attack Defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อมีเพื่อนที่ชื่อทรังคิดอยู่ในทีมนะครับผม อืม ไม่ยากนะมาชินบูซากะเบจิต้า Family มีหลายตัวนะครับ คีสองโอกาสในการตีติด critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อมีเพื่อนที่โจมตีอยู่ใน turn เดียวกัน หรือศัตรูที่ชื่อว่าโกคูที่ไม่ใช่ยูธกิบกับตันกีนิวจูเนียร์ et cetera นะครับ แล้วก็จะได้คีสิบสองตีติด critical การันตีเมื่อเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ลงมา หนึ่ง ครั้งเท่านั้น Passive ไม่มีปัญหานะ คือแม้จะบวกคีหลายขั้นตอน แต่จริงๆเบจิต้าเป็นตัวที่ไม่เคยหิวคีอยู่แล้วนะ มี Shattering Limit มี Royal Lineage มี Over in a Flash มี Saiyan Warrior Race นะครับ มันไม่มีปัญหาในการได้คีอยู่แล้ว เพราะว่าเบจิต้าต้องการยิงแค่ท่าเล็กโป้งเดียว ห้าหก ล้านนะครับ ของเดิมๆนะ ซึ่งซึ่งในการแยกคีมาไม่ดี เอาว่ามาดูทีละส่วนดีกว่า ถ้าเกิดอยู่กับบูมาจะได้ damage reduction ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆ บูมาแค่อยู่ในทีมเท่านั้น แต่คำถามคือบูมาตัวไหน บูมามีตัวใหม่ล่าสุดที่ออกมาคือตัวนี้นะครับนอนคือ basically แล้วเป็นบูมาเนี่ยมันเป็นบูมาตัวเดียวกันหมดเลยนะ มีบูมาบันนี่ซึ่งคงไม่มีใครเอาใส่ทีมเด็ดขาด แต่เราจะมาดูบูมาตัวนี้ก่อน Peppy Girl Dragon Ball Seeker Youth D B Saga Earthling of course นะครับ <laughs> ไม่อยู่ในไม่อยู่ใน category อะไรเลยนะ ที่สามารถเล่นร่วมกับเบจิต้าตัวนี้ได้ และเป็นสีเหลืองด้วย สีฟ้าก็ไม่มีนะครับ ไม่มีสีฟ้าแถมต้องเป็นตัวตัวดีก็ได้นะ แต่ตัวร้ายไม่มี อืม เล่นด้วยกันไม่ได้นะ บูมาตัวนี้ Peppy Girl Dragon Ball Seeker ดี บี Saga Earthling ไม่ได้เหมือนกันนะครับคำถามคือบูมาตัวไหน ต้องมาดูใน Vegeta Family นะครับ ถ้าเกิดว่าจะให้ผมนึกออกเกี่ยวกับเบจิต้าที่มีบูมาก็น่าจะเป็นตัวนี้ อ่า ใช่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 นะครับ ตัวนี้คือ Super Saiyan ทู Vegeta and Bulma โอ้ ถ้าตัวนี้นะ ได้ EZA นะ ผมว่าดีมาก ๆ เลยนะครับ ผมดาวลงไปร้อยตลบแล้วมั้งครับ ตัวนี้ เป็นตัวที่ดีมาก ๆ นะครับ สามารถเคาน์เตอร์ได้กดมี Rage ด้วยนะ Furious Vegeta นะครับผม ซึ่งเงื่อนไขในการ Furious นี่ก็คือเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้า EZA นี่ นี่น่าจะโอเคนะ Greatly Raise Attack หนึ่ง turn ถ้า Greatly Raise Attack Defense ด้วย แล้วเคาน์เตอร์ด้วย น่าจะโคตรดีมาก ๆ นะครับ ตัวนี้แล้วก็เสริมพลังให้กับเบจิต้า เอ๊เบจิต้าตัวนี้อยู่ในภาคอะไร อืม มันคือ มันคือ Battle of Gods แต่ว่าไม่ได้ มันอยู่ในแอนิเมชันไม่ได้อยู่ใน Movie นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ๊หรือว่าตัวนี้จะ EZA เร็วๆนี้ แล้วงานฉลอง Worldwide จะเป็นธีมของ Battle of Gods เป็นไปได้นะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ยืนอยู่บนธีม Movie ไง แต่เป็น Battle of Gods ในภาคของ Dragon Ball Super นึกออกไหม แล้วเบจิต้าตัวนี้ก็ได้ EZA มาเล่นกับมาจินเบจิต้าอืม มีแววมากขึ้นนะครับ มีแววมากขึ้นนะครับ เริ่มมีกลิ่นแปลกๆมากขึ้นนะ แต่ก็เป็นบูมาตัวเดียวนะที่จะเล่นที่เงื่อนไขคือแค่อยู่ในทีมเท่านั้นด้วยนะ ซึ่งมันก็ใช้ง่ายนะครับทรังคิดไม่มีปัญหาหลายตัวเก่งมากอยู่แล้ว <coughs> Gifted Warrior ก็มีผู้นำอยู่นะครับเบจิต้าติด Gifted Warrior ด้วยแน่นอน แล้วผู้นำก็สุดโหดมีทรังคิดนะครับผมมีแค่ชื่ออยู่ในนั้นอยู่ในทีมด้วยไม่ต้องอยู่เดียวกันนะ แล้วก็โกคูก็ทีมของทั้งเทนนั่นแหละนะ Gifted Warrior บวกคาเมฮาเมฮาใส่โกคูได้ด้วย ใน rotation ที่ดีที่สุดก็คือเดี๋ยวนะเบจิต้าตรงนี้ติด Gifted ไหม no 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 มีแค่สาม cat นะครับ เพราะมีบูมาอยู่ด้วย ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะ ที่จะได้แบบว่าโปรโมชั่นครบๆนะฮะเบจิต้า Family ที่มีทรังด้วยก็โอเคนะอ๋อแล้ว จี ที Hero ไง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยู่ในทีมสีม่วง มีโกคูได้ด้วยนะครับ มีโกคู มีทรังคิดเบจิต้า Family เพราะฉะนั้นเบจิต้าม่วงโอ้โหสำคัญเบจิต้าม่วงนี้สำคัญมาก ใส่เบจิต้าตัวนู้นได้ด้วย แล้วเบจิต้ามารจะแข็งแกร่งมาก แต่ก็จะได้พลังแค่ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตัดตัดไปนะครับ อันนี้ได้ Chance Performing ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Additional Attack Defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ความจริงไม่ต้องเอาครบหรอก ผมว่าเอาส่วนที่สำคัญ สอง ส่วนคือ Damage Reduction และ Attack Defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้พอแล้วนะครับ Chance Performing Crit ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แต่มีก็ดี ไม่มีก็ไม่ได้ซีนะครับ มันเป็นตัวที่โอเคอยู่แล้ว ดีไซน์มาได้ดี น่าเล่นนะครับ น่าเล่น ผมชอบนะครับ ผมชอบ โอเคเลยนะ น่าจะ น่าจะเก่งนะครับ แล้วน่าใช้กว่าเดิมขึ้นเยอะเลยนะ ดีไซน์มาได้ดี เพราะว่าหนึ่งคือเบจิต้าเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องการคีอะไรมากอยู่แล้วนะครับ ส่วนพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอะไรเพิ่มขึ้น Damage Reduction ซึ่งเงื่อนไขที่น่าสนใจกับเจ้าตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะ Battle of Gods นะครับ น่า น่าจะ น่าจะเป็นไปได้นะ เออ Battle of Gods Saga ก็ไม่มีด้วยนะ หรือว่าจะออกมาเป็นโกคูกับท่านบิว ว้าว ไม่แน่ใจนะครับ โอเค เบจิต้าจบไปนะครับ ชอบนะครับ ชอบชอบชอบผมชอบเลยนะครับ ดีมากๆเลยนะฮะ แล้วทำไมตายก็revamp ไปแล้วเรียบร้อยด้วยนะ แล้วก็แก๊ง EZA ที่เหลือ โคตรเยอะเลยนะ เรามาดูตัวใหม่ก่อนดีกว่านะครับ มากับตู้ Rising Dragon หรือ Dragon Rising Carnival <laughs> ตู้ rate คูณสองอ่ะ เป็นตู้ที่คุณจะได้ แอล อาร์ ง่ายๆนะครับ น่าเปิดนะครับ <laughs> แต่ไม่น่าเปิดในช่วงเวลานี้อย่างแรงนะครับ แล้วก็แถมตัวที่มันเป็นตัวอยู่หน้าตู้ไม่ใช่ แอล อาร์ ด้วยนะมาการิต้าผู้นำ Universe สิบเอ็ด ตัวนี้เป็นร่างที่ Dokkan Awaken แล้วนะครับ น่ารักมากๆนะ ตี Supreme Damage Lower Attack Seal Super Attack เอทรงเดียวกันกับบาโดสนะครับ ผมขออนุญาตเปิดบาโดสนิดนึง จะได้เทียบ stat เทียบอะไรกันด้วยนะฮะ Attack Defense ตั้งต้น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Medium Chance ในการหลบการโจมตีศัตรูของของ วาโดสเป็น High Chance นะ Additional Attack Defense สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ทุกการโจมตีที่ทำไปนะครับ สูงสุด สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์คิดแยกนะครับ Universe สิบเอ็ด คีสาม Attack Defense สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Support แบบเหนือชั้นกว่าหรือเปล่านะ ใช่ แล้วใน Category Realm of God Sibling Bond Bond of Master and Disciple ได้ Attack Defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เบจิต้านี่ได้ไปเต็มๆเลยนะ เบจิต้าม่วงนี่ได้ได้เต็มๆเลยนะตัวนี้เป็นสีฟ้า แต่ถ้าเกิดว่าเบจิต้านี่คือแบบครบเลยนะ แล้วก็ randomly change key sphere นะครับผมสักสีหนึ่งให้เป็นสีรุ้งเมื่อมีเพื่อนอยู่ใน Universe สิบเอ็ด โจมตีอยู่ใน turn เดียวกัน เป็นความสามารถที่คล้ายๆกันกับบาโดสในท่อนหลังนะครับ แต่ท่อนบนโดยรวมแล้ว โอ้โห ตั้งต้นอะไรดีกว่าบาโดสเยอะมากนี่เก่ง เทพที่เก่งกว่าบาโดสนะครับ High chance แต่อันนี้เป็น medium chance ก็สลับกันนิดนึง มีบวกให้ตรงนี้อีกนะ เพราะฉะนั้นมาการิต้านี่ตีแรงมาก แล้วมี sup ตรงนี้เพิ่มอีก แล้วมี sup ท่อนล่างอีก ซึ่งมาการิต้าเองเนี่ยก็อยู่ใน Realm of God Sibling Bond และ Bond of Master and Disciple เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเธอจะบวกทั้งหมด สามร้อยสี่สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม โอ้โห แล้วก็บวกอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ก้อนนี้นะครับ โอ้โห สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ สี่ร้อยหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โอ้ my god ส่วนในแง่ของ วาโดสนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ แห้งๆนะฮะ อันนี้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่บวกมาให้ตัวเองนะครับ จากเดิมอีก หกสิบ มันแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เท่านั้นนะครับ stat หมื่นห้า หมื่นสาม เก้าพันหกร้อยยี่สิบแปด โอ้หมื่นสอง หมื่นสาม หกร้อย ตีแรงกว่า defense สูงกว่า หนากว่านิดนึงนะครับ เลือดน้อยกว่าเยอะเลยนะอืมแต่เลือดน้อยกว่าเยอะมากถึง สามสี่ พันเลยนะครับ stat อย่างอื่นไม่ค่อยต่างกันเป็นหลักร้อยนะ แต่ stat เลือดนี่ต่างกันเยอะมาก แต่โดยรวมมาการิต้าดีดีกว่าในเรื่องของทั้ง support นะครับ และเรื่องของ stat ทรงตัวเองโดยรวมด้วย แล้วก็ความน่ารักด้วยนะ ผมชอบ Twin Tail มากกว่าหางม้านะครับผม เพราะฉะนั้นก็มาการิต้า win <laughs> ในศึกนี้นะครับ ต่อมาก็คาเวผมแทบจำอะไรเกี่ยวกับเธอไม่ได้เลยนะครับ เป็นผู้นำ Peppy Girls นะครับผมก็คีสามร้อยสามสิบก็นำรอง แต่ก็ถือว่านำดีกว่าลันจินำดีกว่าเบรียเน่นะครับ Greatly Less Attack หนึ่ง turn นะครับ แล้วก็ Greatly Lower Attack and Defense ว้าว ดีนะครับ อืมเป็นตัวดีด้วยใช่ไหมผมไปเล่นคู่กับเทียนนี่โหดเลยนะะตัวดีหรือเปล่านะฮะ น่าจะใช่นะฮะ อันนี้คือคือซูเปอร์ใช่ไหม แล้วก็คีสองแต่ Defense ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ตั้งต้นอย่างโหดนะครับ พัด additional attack defense สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ยิงไม้ตาย ว้าว คิดแย่นะฮะ ให้ทำไมมันมีวงเล็บเยอะ High chance นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการ stun ศัตรู ซึ่งอันนี้ stun หนึ่ง turn นะครับ Medium chance ปานกลางนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ในการที่จะได้คีสอง Medium chance ในการยิงท่าไม้ตายเบิ้ลอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์และ Medium chance ในการหลบการโจมตีของศัตรูทุกอย่าง โจมตีเข้าทุกสี นะครับผมเมื่อยิงท่าไม้ตายถ้าเกิดศัตรูอยู่ในสถานะพลังโจมตีลดลง หรือว่าศัตรูอยู่ในสถานะโดน seal ไม้ตาย แล้วก็ตี critical hit ใส่ศัตรูที่โดน stun แล้ว อืม ว้าว อ๋อน่าสนใจนะ แต่ว่า passive ในส่วนที่เป็น chance ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ผมไม่ค่อยชอบตัว chance เยอะๆ แต่โดยรวมก็น่าจะพอเล่นได้อยู่นะ ในทีมอะไรอะ Peppy Girl Universe Survival Saga สองทีม ไปเล่น Peppy Girl สาย Universe แหละครับ ก็ไปช่วยกันหลบ seal stun ในทีม Peppy Girls แบบ No Item ได้ดีขึ้นนะครับ โดยรวมก็เฉยๆนะฮะ ก็ไม่ไม่น่าล่าอะไรมากนะฮะ ไม่ดีกว่ามาดูดีกว่าเราแก๊งสาว EZA นะครับ เริ่มต้นจากไมค์ก่อนเลยนะครับ ตัวที่ผมชอบนะครับ เพราะว่าเก่งนะครับ อันนี้ชอบเพราะความเก่งนะฮะ เป็นผู้นำ เก้าสิบ ช่างมันนะครับ Greatly Less Attack Defense หนึ่ง turn ว้าว ตี Supreme กับ Great Chance ในการ stun นะครับ ของเดิมไม่ไม่มีอะไรเลยนะ น่าจะเป็นแค่ตี Supreme กับ stun โอเค ตี Supreme แล้วก็ stun นะครับอ่าฮะ ตั้งต้นของเดิมไม่มีเลยนะ ของเดิมเป็นแค่ออนไลน์คีสาม Attack Defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็บวก Critical ให้ Peppy Girl เฉยสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้จะมีตั้งต้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออนไลน์คีสามนะครับ ตัวสีฟ้าอะไรก็ได้นะครับ ได้ Attack Defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Peppy Girl ได้เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เท่ากับบวกทับทับไปอีกของตัวเองนะ แล้วการตี Critical เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้ Peppy Girl ดีมากๆ โอ้ มองเห็นท่าไม้ตายศัตรูเมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลงมา โอ้ สุดยอดเยี่ยม ดีมากนะครับ แถมเป็นตัวที่มีโอกาส stun เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างโหดอีกนะ โดยรวมดีมากๆนะครับ ผมค่อนข้างชอบนะครับ Link Skill ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่แล้วด้วยนะ มี Solid Support นะครับ มี Dismal Future Cold Judgment Brainiacs Shattering Limit Link Set ถือว่าเป็น Link Set สาย Support ที่ดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นดีครับ ผ่านครับ เก่งนะครับ เก่งนะครับ สิบแปด เขียวนะครับผมดั้งเดิมแทบไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นตัวที่แบบไม่มีอย่างแปะอะไรเลยนะครับ เป็นตัวที่ได้รับลูกแก้ว Nuke ลูกแก้วนะเออแล้วก็ได้เพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์โคตรน้อยครับ ตลกมาก ของใหม่นะครับ All Type ช่างมันนะครับเอ่อ Super Attack ตี Supreme Seal และ Raise and Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์หก turn ตรงนี้น่าสนใจนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์หก turn นะครับ ก็ยิ่งตียิ่งเก่งนะครับ Attack Defense สิบแปดเปอร์เซ็นต์ตามจำนวน Peppy Girl ที่อยู่ในทีมนะครับ ก็เล่นสาย Peppy Girl โดยเฉพาะ จะได้ Attack Defense สิบแปดเปอร์เซ็นต์ตามลูกแก้วที่ได้รับอีกต่างหากเหรอโห โหดมากๆ และจะได้ Attack Defense สองเปอร์เซ็นต์ต่อจำนวน Peppy Girl นะครับ ตามลูกแก้ว เท่ากับว่าได้ ยี่สิบ ต่อลูกแก้ว และตั้งต้น สิบแปด ต่อเพื่อนร่วมทีม มีเขามีคนคำนวณมาให้หรือยังครับ ไม่มีนะครับ ลองไปกดเครื่องคิดเลขดูนะ ผมว่าตัวนี้น่าจะตีได้แรงมากๆเลยทีเดียวนะฮะสามสี่ล้าน damage อะไรอย่างนี้เลยป่ะ แถมเป็นตัว nuke ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในสาย Peppy Girl นี่คือ ถ้าเอาบีเดลนำร้อยเจ็ดสิบอะตัวนี้โคตร nuke เลยนะ โอ้อาจจะแบบ nuke ที่แรงที่สุดในเกมก็ได้ตัวหนึ่งเลยนะฮะ เพราะว่าตั้งต้นให้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ตามจำนวน Peppy Girl เจ็ดตัว และเซยี่สิบ เจ็ด สอง สิบสี่ หักไป สอง สิบสี่ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกบวกแล้วนะตั้งต้น แล้วจะมีตรงนี้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ให้รับนับว่า ยี่สิบ ถ้าเก็บได้ ยี่สิบ ลูกก็ สี่ร้อยโอ้โหบวกโคตรเยอะนะครับ เยอะมากนะครับ โหดนะฮะ แล้วก็หลบการโจมตีของศัตรูและ stun ศัตรูเมื่อเลือดต่ำกว่า สิบแปด ตรงนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะอ่าฮะ stun นี่ก็ stun แค่หนึ่ง turn ด้วย ซึ่งไม่ค่อยดีแต่ว่าโดยรวมเนี่ยมีตรงนี้เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์หก turn ด้วยนะ โคตรโหด โคตรโหดนะครับ ตัวนี้น่าเล่นขึ้นเยอะนะครับ สาย nuke ลูกแก้วอย่างผมนี่น่าจะชอบนะครับ ผมเป็นสาย nuke ลูกแก้วตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เอาว่าน่าน่าน่าใช้แล้วกันบีเดลนะครับผมบีเดลนะครับอ่า raise attack แล้วก็โอ้ก็เหมือนเดิมแบบลอก Dokkan Fest มาหรือเปล่านะ ตี supreme damage และ lower attack defense ก็ถือว่าอืมโอเคอยู่นะ Attack defense ตั้งต้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตามจำนวน Peppy Girl ที่อยู่ในทีมนะครับ อันนี้ก็ตรงๆเลยนะเจ็ด สอง สิบสี่ additional defense แปดสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อยิงไม้ตาย อ้าวแล้วไม่มี attack ให้เหรอ เอ่อ ก็มี defense ที่หนานะ และ lower ศัตรูได้ ศัตรูที่โดนโจมตีจะโดน debuff ไปอีก attack defense ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สอง turn อ๋อ เป็นสาย debuff คู่ ตัวนี้คล้ายๆกับ คล้ายๆกับ Great Saiyaman ใช่ คล้ายๆกับ Great Saiyaman สีเขียว ตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ สาย debuff double ที่มัน lower attack ศัตรู แล้วก็จะ lower attack อีก สอง turn นะครับผม ก็ถ้าเกิดว่ามา combo กับบีเดลตัวนี้เนี่ยศัตรู หนึ่ง ตัวที่สามารถโดน debuff ได้จะโดน debuff แบบหนักหน่วงมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ โดน debuff คือกลายเป็นกุ้งแห้งตั้งแต่ turn หนึ่งได้เลยอะถ้าเกิดโดน สอง ตัวนี้สลับกันตีก็คือหนักเลยนะครับทบเพราะว่า สอง turn ได้ไง รีเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ที่ทำเป็น เอช พี อ๋อ เพราะมันมีตรงจุดนี้นี่เองนะฮะ ก็เลยที่ทำให้มันมันมี attack ที่น้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะน่าจะตีประมาณเท่าไหร่ มัน raise attack ได้ด้วยนะ ที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตั้งต้นนี้เท่าไหร่ ล้านกว่ากับ stat หมื่นหนึ่ง ล้านกว่า heal ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง สอง สองแสนเหรอ ต่อการโจมตีครั้งหนึ่งนะเว้ย ถ้าอยู่ใน Peppy Girls มันไม่ใช่เบาๆนะเว้ย แล้ว defense ที่สูงด้วย ผมว่าโอเคนะ เป็นสาย heal นะครับ ก็ต้องเล่นให้เป็นสักนิดหนึ่งนะ ตัวนี้จะมีประโยชน์ combo กับตัวนี้ได้ดีนะฮะ เพราะว่าเป็นสายลด Attack ศัตรูแบบหนาๆเลยนะฮะ ปัง จี ที ตี Supreme Raise Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ หก turn อีกแล้วเหรอนะครับ Attack ตั้งต้น ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ มาเลยนะครับ เอ่อ มันก็ก็เหมือนกันหมดเลยนะนะฮะสามตัวที่ผ่านมานะครับ หลบการโจมตีของศัตรูแบบ chance chance นี่คือเท่าไหร่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบ สิบห้า หรือไม่รู้นะครับ อ๋อ บวก สิบห้า ตรงนี้บอกมาให้ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้สูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค นะครับ โอ้หลบได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดีนะ คิสาม แต่ว่าต้องผ่านไป at start of each turn เพราะฉะนั้นถ้าโผล่มาเป็นตัวที่เป็น turn สามเลยนะครับ โผล่มาในตำแหน่งสุดท้ายเลยเนี่ย ก็จะได้หลบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ครั้งแรกที่โผล่มาเลยนะครับ คีสามแล้วก็ defense บวก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไป เจ็ด turn ตั้งแต่เริ่มเกม defense หนาอยู่นะ แต่ก็เป็นสายเล่นสั้นๆนะครับ ก็พอเล่นได้ใน Super Battle Road นะ มีแต่ defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ หก turn นะครับ เกมยาวนี่ไม่ไหว ก็ก็พอใช้ได้นะครับ ก็น่าจะน่าจะมี stat ที่ดีอยู่นะ แล้วก็บูมาจูสนะครับผมตัวนี้นะครับ ที่เป็น buff Dragon Ball Seeker ดี บี Saga ได้ดีนะครับ ตี Supreme Damage Recover ห้าเปอร์เซ็นต์อืมเรามาดูว่าตีแรงขนาดไหนนะครับ เพราะรีเลือดแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ คีสี่ Attack Defense หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งต้นนะครับผม Additional Attack Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ยิงไม้ตายนั่นแหละนะครับ ที่จะทำให้มันตีได้แรงมาก Let's say ว่าถ้าเราดูจาก Stat Attack หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ก็อาจจะตีประมาณ สองล้านกว่าหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ก็รีเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สองล้านกว่าคือแสนหนึ่งแล้วนะ โอเค Additional Attack Defense สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ ตรงนี้แหละนะครับ ที่ทำให้ตีแรงแล้วก็ตีแรงอยู่นะ ถ้าเกิดว่าตีได้ถึง สาม ล้านเนี่ยก็คือฮิวแสนห้าแต่ผมว่าไม่สู้ฮิวของบีเดลนะฮิวของบีเดลคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถ้าบีเดลตีล้านหนึ่งคือฮิวสองแสนนะครับ ไอ้นี่มันต้องตีเท่าไหร่ถึงจะฮิวได้ สองแสน ต้องตี สี่ ล้านนะ ถึงจะถึงจะฮิวได้ถึง สองแสน นะ แล้วก็ additional attack defense สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ มันบวกหลายก้อนนะ บวกอันนี้เมื่อ performing super attack บวกอันนี้ ทุกครั้งที่หลบเหรอ อืม ทุกครั้งที่หลบเหรอ มี medium chance ในการหลบ และทุกครั้งที่หลบจะได้ ห้าสิบ additional attack defense สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวที่เล่นเกมยาวนะ <laughs> เพราะกว่าจะ build stat ครบนี่ก็น่าจะแบบนานอะแต่ว่าสามารถ heal ได้เยอะ โดนโจมตีแค่ ห้า ครั้ง รีเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ต่อลูกแก้วลุง อู้ อืม สาย heal ซ้ำซ้อน โอ้ ตัวนี้ heal ดีนะครับ น่าเล่นเหมือนกันนะ ที่แน่โคตร buff ให้กับ <laughs> Dragon Ball Seeker กับ ดี บี Saga นะ เพราะว่าไม่มีตรงส่วนไหนของ passive เลยที่พึ่งพิงจำนวนเพื่อน Peppy Girl เหมือนอย่างในตัวละครอื่นๆนะครับ น่าสนใจนะครับ โคตร buff ให้กับ Earthling ด้วยนะ เพราะว่า Earthling นี่ถ้าเกิดมีสาย heal อย่างนี้ดีๆเนี่ย ก็จะทำให้เล่นเกมยาวได้ดีนะ แม้ว่าไม่ใช่สาย Stack Attack Defense โอเคนะครับผมและนี่ก็คือตัวละครใหม่นะครับผมที่เราจะทำคลิปมาพูดกันนะครับเกี่ยวกับพลังถ้าเกิดมาทั้งแก๊งแบบนี้ก็จะได้คลิปยาวๆแบบนี้หน่อยนะครับผมก็ที่ช้าไปไม่ได้ทำตั้งแต่เมื่อวานเพราะว่าเมื่อวานไปฉีดวัคซีนมานะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับหนึ่งเข็มนะฮะก็รออีกเข็มหนึ่งอีกสักพักหนึ่งไม่รู้ว่าจะได้ฉีดโมเดอร์นาเมื่อไหร่นะครับผมที่ฉีดไปก็แอสตรานะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ด้วยนะฮะอย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนเช็คลิงก์ใต้ description เข้ากลุ่มไลน์เข้ากลุ่ม เฟซบุ๊กนะครับผม Facebook โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ